สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงประเภทของมังสวิรัติด้วยกันนะคะ โดยที่ วีแกน raw vegan นะคะ ก็จัดอยู่ในประเภทของมังสวิรัตินะคะ แต่เราจะไม่พูดถึงกันในวันนี้เนาะ โดยเราจะพูดถึงประเภทมังสวิรัติอื่นๆกันนะคะ ประเภทแรกนะคะคือ lacto vegetarian นะคะ คือ lacto vegetarian ก็คือมังสวิรัติที่ยังกินนมนะคะ จากสัตว์อยู่เนาะ แต่จะไม่กินไข่นะคะ ก็อย่างเช่น เอ่อ มังสวิรัติบางท่านก็อาจจะทานนม เนย ชีส อย่างเงี้ย พิซซ่า อะไรเงี้ยค่ะ พิซซ่าที่ใส่เนยนะคะ ที่ทำมาจากนมวัวอย่างนี้เนาะ ประเภทที่สองก็คือ ovo vegetarian นะคะ ovo vegetarian ก็คือมังสวิรัติที่กินแต่ไข่ไม่กินนมนะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะทานไข่ต้ม ทำสลัดไข่ต้มนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ทานนมเลยอย่างนี้นะคะ ประเภทที่สามคือ lacto ovo vegetarian นะคะ ก็คือเป็น vegetarian ที่กินทั้งนมทั้งไข่เนาะ อาจจะกินแบบอาหารอย่างเช่นพวกพิซซ่านะคะ ใส่หน้าไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทั้งนมเนยชีสก็คือกินหมดนะคะ ประเภทที่สี่นะคะ ก็คือ Pescatarian นะคะ Pescatarian เนาะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ เป็นมังสวิรัติที่ค่อนข้าง จัดเป็นมังสวิรัติดีไหมอ่ะ ก็คือออกแนวแบบว่ากึ่งๆดีกว่าค่ะ กึ่งๆมังสวิรัติ คือเป็นแบบยืดหยุ่น ส่วนใหญ่จะเน้นผักผลไม้นะคะ แล้วก็กินอาหารทะเล แต่ถ้าเหมือนโอกาสไม่อำนวยก็อาจจะมีกินเนื้อสัตว์ เนื้อ เนื้อสัตว์ใหญ่อะค่ะ เนื้อหมู เนื้อวัวอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ประเภทต่อมาคือ Pescatarian นะคะ ก็คือเป็นมังสวิรัติที่กินนม กินไข่ และกินอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ Pescatarian นะ แต่จะไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ เนื้อหมู เนื้อไก่อย่างเงี้ย เนื้อสัตว์ เนื้อแดงเงี้ย จะไม่กินนะคะ นี่ก็เป็นชนิดของมังสวิรัติคร่าวๆนะคะ เนาะ ถ้ามีโอกาสยังไงนะคะ ก็จะมาพูดหัวข้อมังสวิรัติอื่นๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ